สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆคนนะครับ วันนี้ครับก็ได้มีการอัปเดตอีเวนต์กิจกรรมการ์ดตัวละครมาใหม่ครับ ซึ่งเป็นการ์ดที่มีชื่อว่าครับ โกลเด้นรีมัส นะครับ เดี๋ยวเราลองมาดู skill ความสามารถของการ์ดใบนี้กันก่อนครับก็คือ ใน turn ของฉันครับ เมื่อตกฝ่ายตรงข้ามโอกาส 55% บังคับฝ่ายตรงข้ามมายัง landmark ที่แพงที่สุดของฉัน เมื่อไม่แสดงผลบวกอีก 10% ครับ และขังคุกนะครับ ก็คือเมื่อเราครับมาถึง เมื่อเรามาถึงที่ฝ่ายตรงข้ามยืนอยู่ครับเราจะ บังคับฝ่ายตรงข้ามไปยัง landmark ที่แพงที่สุดของเราครับ โอกาสตั้ง 55% เลยนะครับ โอ้โห ถือว่าเยอะอยู่นะ แล้วก็บวกอีก 10% ครับ เมื่อไม่แสดงผลครับ โอ้โห น่าจะบวกถ้า 55% ไม่ออกครับมันก็จะบวกเป็น 65 ครับ 75 85 95 ไปเรื่อยครับประมาณนี้แหละ ก็คือ หลังจากที่บังคับฝ่ายตรงข้ามไปยัง landmark ที่แพงที่สุดของเราแล้วนั้นปุ๊บตอนที่ฝ่ายตรงข้ามเด้งไปดึงแล้วครับ ตอนไปตกที่ landmark ที่แพงที่สุดของเรา เราจะขังคุกฝ่ายตรงข้ามครับก็คือ แน่นอนล่ะ skill อะไรต่างๆของฝ่ายตรงข้ามจะไม่แสดงผลครับ พวก เป็นขโมย buff จี้ พวกยกเว้นค่าผ่านทางอะไรต่างๆครับ จะไม่แสดงผลแน่นอนครับ ระหว่างที่ขังคุกนะครับ โอ้โห บอกเลยครับว่าโหดมากครับสำหรับการ์ดใบนี้ ต่อมา skill ต่อมาก็คือเมื่อเริ่มต้น turn ของฉันนะครับ โอกาส 50% ย้ายไปยังตำแหน่งของฝ่ายตรงข้ามครับ ก็คือ warp โอกาส 50% ครับ เมื่อเริ่ม turn ของเราครับ เราจะ warp ไปหาฝ่ายตรงข้ามครับ โอ้โห เยอะอยู่นะ 50% พอ warp ไปแล้วปุ๊บ เราจะขโมย marble ครับ 33% ครับ แล้วก็ สุ่มการ์ดดวงตัดน้ำตัดไฟครับ ขโมยพื้นที่พวกนี้ คู่มือไกด์ที่ผิดพลาด ของฝ่ายตรงข้ามไม่แสดงผลครับ ก็คือพวกไกด์นรกไกด์อะไรต่างๆ จะไม่แสดงผลครับ เมื่อเรา warp ไปแล้วนะครับ ก็คือมันก็จะ combo กับ skill ที่1ครับ ก็จะ combo กับ skill ที่1ครับ ก็คือสรุปง่ายๆแล้วการ์ดใบนี้ครับ เล่นน่าจะเล่นแบบนี้นะ ก็คือมันจะ combo ทั้งสอง skill เลยก็คือ เมื่อเริ่ม เราต้องได้ landmark ก่อนครับพอได้ landmark เสร็จแล้วปุ๊บ ถ้า 50% ออกครับ หรือว่าเราทอยไปตกที่ฝ่ายตรงข้ามก็ได้ เราไปหาฝ่ายตรงข้ามแล้วปุ๊บ เราบังคับฝ่ายตรงข้าม ไปยัง landmark ที่แพงที่สุดของเราครับ แล้วก็ขังคุกฝ่ายตรงข้ามตรงนั้นนะครับ ก็คือโอ้โหโหดเลยนะครับ บอกเลยว่าการ์ดใบนี้ค่อนข้างดีเลยทีเดียวครับ เราไปดูวิธีการตามหานะครับ วิธีการตามหาก็คือ ถ้าเราจะเก็บสะสม การ์ด S นะครับเราต้องเก็บสะสมหาถุงมือของ Golden Remus ครับหมายเลข1 2 3 4ครับ อย่างละ1ใบครับ ไม่รู้ว่ามันล็อกหมายเลขไหนไว้นะครับไม่รู้ <laughs> แล้วก็เมื่อเราสะสมครบแล้วครับเราก็สามารถแลกรับ จี้ไม่ใช่จี้การ์ด S ครับ หมาป่าของรีมัสได้เลยนะครับแล้วก็ ในการตามหา Golden รีมัสครับเราต้องเก็บสะสมหา A บวก1ครับ1ใบ A บวก2 1ใบแล้วก็ A บวก3 1ใบครับ แล้วก็ที่สำคัญครับก็คือหมาป่าของ Golden รีมัสครับที่เป็น S นะครับจำนวน3ใบครับโอ้โห3ใบเยอะเลยทีเดียวครับ มันน่าจะล็อก A บวก1 A บวก2 A บวก3ไม่แน่ใจว่าแถวข้างบนมันจะล็อกอันไหนไว้ครับ น่าจะมีสัก1ใบนี่แหละที่จะล็อกโดนล็อกแน่นอน บอกเลย ยากครับอีเวนต์นี้ โอ้โห อย่างอื่นมีอะไรเปลี่ยนแปลงไหมประกาศกิจกรรมมาหรือยังมาแล้วครับประกาศกิจกรรมก็คืออีเวนต์นี้ จนถึงวันที่1ธันวาคม พิมพ์ผิดหรือเปล่า GM 1ธันวาคมมันผ่านมาแล้ววันนี้ก็วันที่3แล้วครับวันนี้วันที่3แล้ว โอ้โห สงสัยน่าจะ พิมพ์ผิดแน่นอนเลยครับรีบเกินไปฮะ รางวัลปิดอีเวนต์ครับมี Golden Reman ครับรับสูงสุดครับ200เพชรนะครับแล้วก็ buff ของมันคืออะไร buff ก็คือ เมื่อฝ่ายตรงข้ามตก landmark โอกาส 55% จ่ายค่าผ่านทางพื้นฐาน ทาสี2 turn หลัง2 turn บวก 20% ครับแล้วก็เมื่อตกพื้นที่ฝ่ายตรงข้าม โอกาส 50% ย้ายทันทีภายในแถวก็คือ buff ครับ buff ก็คือเป็น ระบายสีครับเมื่อฝ่ายตรงข้ามตก landmark โอกาส 55% จ่าย เพิ่มค่าผ่านทางพื้นฐาน ทาสี2 turn ยังไงวะ buff เมื่อฝ่ายตรงข้าม ตก landmark เขาบอกว่าเมื่อฝ่ายตรงข้ามตก landmark ก็คือไม่รู้ว่า landmark ใครนะ โอกาส 55% จ่าย ค่าผ่านทางพื้นฐานก็คือน่าจะเป็น landmark เรานะคิดว่านะ เขาบอกว่าจ่ายค่าผ่านทางพื้นฐานทาสี2 turn หลัง2 turn บวกอีก 20% งงนะ เมื่อตกพื้นที่ฝ่ายตรงข้ามโอกาส 50% ย้ายทันทีภายในแถวก็คือ น่าจะเป็น skill ใหม่เหมือนกันนะ buff เมื่อตกที่ฝ่ายตรงข้ามโอกาส 50% ย้ายทันทีภายในแถว ก็คือ เมื่อตกพื้นที่เราต้องไปตกพื้นที่ฝ่ายตรงข้ามครับ โอกาส เมื่อ 50% ออกนะครับเราถึงจะย้ายทันทีภายในแถว ประมาณนี้แหละ เราต้องไปตกพื้นที่ฝ่ายตรงข้ามก่อนนะครับ ถึง 50 ถ้า 50% ออกครับ เราถึงจะย้ายไปยังพื้นที่ภายในแถวได้นะครับ ก็คือ skill buff ของไอตัวนี้ครับ เมื่อฝ่ายตรงข้ามตก landmark โอกาส 55% จ่ายค่าพื้นฐานทันที2 turn ไม่รู้ว่าตก landmark ใครหรือว่า ใครเป็นคนจ่ายค่าผ่านทางพื้นฐานอะไรต่างๆครับงงถ้าใครรู้ก็สามารถคอมเมนต์ มาใต้คลิปได้เลยนะครับ ก็คือน่าจะเป็น buff ใหม่ skill ใหม่นะครับ พวกนี้ โอเคครับสำหรับอีเวนต์นี้ <laughs> ดูเพจผมนะครับ คงจะไม่ได้ทำนะครับอีเวนต์นี้ ก็คือโหแพ็กการ์ด200ครับ ผมเปิดไป7ทีก็หมดแล้วครับ <laughs> เปิดไป7ทีก็หมดแล้วครับ 1,400 ครับ ไม่น่าจะได้ทำครับอีเวนต์นี้ ลูกอมดาวมีอะไรมาหรือเปล่า ลูกอมดาวไม่มีครับ ก็มีแต่แพ็คอันนี้ครับ 4,000 ลูกอมดาวครับ แล้วก็พวกนี้ก็เหมือนเดิมนะครับเหมือนเดิม สำหรับใครที่คาดหวังไว้ครับ <laughs> คาดหวังไว้ก็เสียใจด้วยครับก็คือ GM เอา อีเวนต์การ์ดตัวละครมาก่อนครับไม่รู้ว่า ลูกอมดาวจะมาวันไหนนะก็รอติดตามกันตอนต่อไปนะครับ สำหรับอีเวนต์นี้ครับ ถ้าใครชื่นชอบยังไงครับก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม ช่อง Mangda Channel TV ด้วยนะครับ เป็นช่องที่รีวิวเกมเศรษฐีครับ บางวันก็อาจจะมีการ live stream สดในบางช่วงครับก็อย่าลืมมาติดตามกันด้วยนะครับ อย่าลืม กดกระดิ่งครับ เพื่อท่านจะไม่พลาดการติดตามคลิปใหม่ๆ หรือว่า live stream สดจากช่องของเรานะครับ โอเคครับไปแล้วครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ